สวัสดีพี่น้องชาวแม่สระกราทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำไม่ใช่แนะนำสิ รีวิว ระเบียงบ้านของบ้านโมเดิร์นนะคะ บ้านแนวโมเดิร์นนะคะ ถ้าท่านใดคิดไม่ออกนะคะ ว่าจะ ออกแบบหรือว่าจะดีไซน์แบบไหนนะคะ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะไม่ได้ทำคลิปแยกมาให้ตั้งแต่แรกๆนะคะ ตั้งแต่สร้างเสร็จใหม่ๆนะคะทำเสร็จใหม่ๆ เนี่ยนะคะ ดีของสแตนเลสเกรด A นะคะ อันนี้ไม่จำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าใช้ไปกี่กล่องนะคะ หลานชายที่บุรีรัมย์นะคะ เป็นคนออกไอเดียให้นะคะ ดีของสแตนเลสเกรด A นะคะ ก็คือไม่ลอกไม่ดำมันแค่จำนำไม่ได้และมีราคาสูงนะคะ เกียรติเช็ดค่ะพี่น้องทุกครั้งที่ เช็ดก็คือจะใหม่เอี่ยมนะคะ เช็ดวิธีทำความสะอาดง่ายๆเลยนะคะ ใช้ผ้าแห้งนะคะ ผ้าแห้งสะอาดสะอาดนะคะ เช็ดเลยนะคะ หน้าบ้านระเบียงบ้านนี้นะคะ จะหมดไปประมาณ 20,000 กว่านะคะ 22,000 ประมาณนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้ยังไม่มีรั้วประตูบ้านก็เลยเอามาแขวนก่อนนะคะ กล่องจดหมาย นะคะ ก็นานๆจะเช็ดสักทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ไหวเหนื่อยค่ะ บ้านเฉพาะทำความสะอาดบ้านก็กว้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเช็ดให้ดูนะคะ ตอนนี้ยังสกปรกอยู่นะคะ อันนี้คือผ้าที่แม่ไว้ใช้เช็ดสเตนเลสโดยตรงนะคะ แห้งๆเลยนะคะ เช็ดตอนผ้าแห้งๆค่ะถ่ายคลิปให้ก็จะยากนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะตะกี้ยังสกปรกอยู่นะคะ ผ้าแห้งเช็ดนะคะ พี่น้อง ผ้าแห้งเช็ด ออกแรงนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะเงาวับเลยนะคะ ข้อดีคือจะปีกี่ปีผ่านไปไม่ลอกไม่ดำนะคะ น่าจะเอาไปจำนำได้เนาะ <laughs> จำนำไม่ได้นะคะ ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ค่ะ มันก็จะเงาวับนะคะ อันนี้ตั้งแต่สร้างบ้านเสร็จมาเช็ดไป2 รอบแล้วนะคะ เพราะบ้านก็บ้านนอกก็ขี้ฝุ่นไม่ว่าจะไหนขี้ฝุ่นนะคะ ด้านนอกด้วยนะคะ ถึงไม่ตัดสินใจไม่ทำรั้วบ้านด้วยสแตนเลสนะคะ ถ้าเป็นเหล็กเราก็ปล่อยเลยตามเลยไปบ้างนะคะ ไม่ต้องมานั่งเช็ด ห่วงว่าจะสกปรกจะอะไรมากนะคะ ว่านี่นะคะ จาก ที่ สกปรกนะคะ ด้วย ผ้าแห้งๆนะคะ เลือกไว้สักผืนหนึ่งนะคะ เฉพาะไว้เช็ดสแตนเลสนะคะ ไม่ต้องไปใช้มั่วรวมๆกับสิ่งอื่นนะคะ ก็ใช้ยี่ห้อคริสตัลอยู่นะคะ เลยจำไม่ได้ขนาดอะไรยังไงนะคะ ก็แค่แนะนำไอเดียนะคะ ไอเดีย ระเบียงบ้าน ตอนแรกจะทำเป็นก่อเป็นปูนเป็น แกนิโต้ขึ้นมานะคะ นั่งแล้วก็ พี่สาวก็ เออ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 อะเอออะเอออะกันอะสุดท้ายก็เอาให้มันจบแบบนี้ไป ซื้อเก้าอี้เอาโซฟามานั่งเล่นนะคะ เอานะคะ เนี่ยอยู่ติดถนนอะพี่น้องคิดดูขี้ฝุ่นจะเยอะขนาดไหน ให้ดูนะคะ จากสกปรกสกปรกนะคะ ผ้าแห้งๆนะคะ ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะคะ แต่ เช็ดกี่ครั้งก็ใหม่เอี่ยมอรไทย คุณต้องขยันหน่อยถ้าแต่ว่าก็ไม่ไหว เฉพาะข้างในบ้านก็3ห้องนอน3ห้องน้ำแล้วนะคะ1ห้องโถงใหญ่อีก เฉพาะห้องนอนนะแม่ก็ใหญ่แล้ว เพราะบ้านหลังนี้มัน180ตารางเมตรพื้นที่ใช้สอยนะคะ ใช้เวลาสร้างประมาณ6เดือนนะคะ ทำไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งนะคะหลังจาก สิ้นสุดผู้รับเหมาเหมาโครงสร้างนะคะเหมาเฉพาะโครงสร้างนะคะประมาณมาถึงนี่นะคะที่สร้างขึ้นมานะคะ ระเบียงบ้านนะคะ คลิปนี้ก็จะทำเป็น ดีไซน์ระเบียงบ้านนะคะจะทำแบบไหนนะคะอันนี้ก็เลือกเป็นสเตนเลส อย่างดีแล้วนะคะประมาณค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ 22,000 กว่านะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ จากหลานชายที่ทำกระจกประตูหน้าต่างนะคะจากบุรีรัมย์นะคะก๊อปสเตนเลสนะคะ ดีไซน์ให้แม่เนี่ยเวลาที่เช็ดจะเงาวับ ตอนสกปรกสกปรกนะคะเดี๋ยวเช็ดให้ดูนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนเช็ดนะเช็ดเสร็จนะคะ ผ้าแห้งๆเปล่าๆนะคะผ้าสะอาดสะอาดเช็ดนะคะ ก็เป็นเงาวับ เนี่ยข้อดีของสเตนเลสแท้แล้วก็ยี่ห้อนี้ด้วยนะคะ หลานชายเขาก็แนะนำ ให้เรียบร้อยตอนนี้สั่งทำประตูหลังบ้านที่ครัวนะคะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายถ้าเลือกที่จะทำแล้วเลือกทำให้จบ เดี๋ยวก่อนปีใหม่นะคะแม่ก็จะมาทำความสะอาดทั้งหน้าต่าง ทั้งบ้านนะคะปีใหม่รับสิ่งใหม่ๆนะคะก่อนปีใหม่นะคะ ทำความสะอาดบ้านทุกพื้นที่เลยนะคะ เพื่อรับสิ่งดีๆบ้านสะอาดๆมันก็น่าอยู่นะคะ ชื่นชอบคลิปยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะไปดูได้ใน playlist นะคะรีวิวบ้านโมเดิร์นสวยๆนะคะ สร้างบ้านหลังนี้รีวิวไว้หมดเลยนะคะในช่องของแม่สโรกราวนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ถ้าจะเช็ดก็ต้องเช็ดให้หมดทุกซอกจริงๆนะคะ ทั้งช่วงล่างช่วงบนนะคะ อันนี้คือภาพครั้งก่อนที่แม่มาเช็ด ทั้งหมดเลยนะคะ สะอาดเงาวับเลยนะคะเวลาที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือภาพตอนที่สร้างเสร็จใหม่ๆนะคะพอดีถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ มุมตำแหน่งหน้าบ้านเป็นสามแยกจะถ่ายยากนิดหนึ่งนะคะ ให้ชมคร่าวๆนะคะ